สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆของวันอาทิตย์นะครับพี่น้องครับมื้อนี้พี่น้องผมซื้อต้นกล้ายางนามาครับพี่น้องนี่ครับมาจากตลาดต้นไม้ครับพี่น้องนี่ครับ ก็ต้นละสิบบาทพี่น้องนี่ครับต้นละสิบบาทให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ครับ ก็บ่สูงครับพี่น้องแต่ว่าเอ่อช่วงนี้ครับแถวบ้านผมเนี่ยครับเห็ดละโงกมันหลายพี่น้องเห็ดละโงกหลายว่าที่นี่เอ่อผมมีพื้นที่ว่างอยู่อ่าอยู่ไร่ครับพี่น้องประมาณเกือบๆไร่หนึ่งพี่น้อง ผมก็เลยสิเอาต้นยางนามานี่ครับไปปลูกครับแต่ว่าผมสิบ่ปลูกบ่ปลูกปีนี้พี่น้องสิปลูกปีหน้าครับเพราะว่า ผมได้เชื้อเห็ดละโงกมาพี่น้องผมสิมาบอกวิธีง่ายๆนะพี่น้องการลงเชื้อเห็ดละโงกกับต้นยางนานี่พี่น้องนี่ครับ วิธีที่ได้ผลนะครับพี่น้องวิธีที่ได้ผล เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพี่น้องนี่ครับก็คือเฮาได้ เห็ดละโงกที่เฮาบ่ได้ต้องการสิเฮ็ดกินพี่น้องก็ดอกที่มันบานพี่น้องเฮาก็มาขยำพี่น้องนี่ครับอันนี้คือผมขยำแล้วครับพี่น้องแล้วก็ผมกะลาส่วนนึงแล้วครับพี่น้องนี่ครับ กันนี้ครับเป็นเชื้อเห็ดละโงกครับมาขยำใส่น้ำครับผสมน้ำหรือว่าผู้ใดมีเครื่องปั้นกับปั้นได้พี่น้องแต่ว่า ผู้ใดบ่สะดวกก็ขยำใส่น้ำก็ได้พี่น้องขยำใส่น้ำแล้วก็ นี่ครับพี่น้องเฮาก็ตัก ตักหาดตักเลยครับพี่น้องนี่ตัก ตักหาดนี่ครับเทครับเทใส่อันถุงต้นไม้ที่เฮาซื้อมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ วิธีเลยพี่น้องผมแนะนำเลยครับเพราะมันสิได้ผล เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับพี่น้องเฮ็ดสิเกิดแน่นอนเลยครับเพราะว่าบาง บางบางวิธีพี่น้องก็คือ อ่าเฮาสิเอาเชื้อเห็ดนี่ครับไปไปราดอยู่อ่ารอบๆต้นยางนาที่เฮาปลูกไว้ได้ปีสองปีเลยพี่น้องอ่าวิธีนั้นก็ผมเคยทดลองแล้วครับพี่น้องมันบ่ค่อยได้ผลครับพี่น้องมันบ่ค่อยได้ผลปานใดก็ นี่ครับพี่น้องผมคิดว่าวิธีนี้ครับที่ส่วนมาก แปลงเพาะอ่ากล้าต้นไม้กล้ายางนาที่ เพิ่นอ่าเอาไว้ขายให้กับพวกเกษตรกรหรือว่าพวกเกษตรอำเภอที่เพิ่นแจกให้กับชาวบ้านพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดวิธีนี้พี่น้องก็คือนี่ครับนี่ครับก็คือ หาเห็ดเน่าๆเห็ดดอกแก่ๆนี่พี่น้องโอ๊ย ดอกแก่ๆนี่พี่น้อง มา ขยำมาปั้นแล้วก็หาดลงถุงพี่น้องนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ นี่ครับผมเฮ็ดแต่ส่วนหนึ่งแล้วพี่น้องเฮ็ดแต่หมู่บ้านนี่ครับนี่เหลือ ก็เลยมาเสนอแลก ความรู้ให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ครับ ลาไปเลยครับพี่น้องนี่ครับนี่ เพราะว่ายังได้น้ำมื้อนี้ครับมันก็สิไหลลงถุงพี่น้อง มันก็สิไปอยู่หากต้นไม้ที่เฮาอ่าซื้อมานี่ครับพี่น้องนี่ครับกายางนามื้อนี้ครับบัดที่นี่ ข้อสำคัญนะพี่น้องต้นกายางนามื้อนี้เฮาสิบ่ปลูกปีนี้เด้อพี่น้องนี่ครับ เฮาสิบ่ปลูกปีนี้ครับเฮาสิ รอปลูกปีหน้าพี่น้องฤดูฝนหน้าพี่น้องเพราะว่าให้ระบบรากแล้วก็ให้อ่า เชื้อของเห็ดนี่ครับมันมันสร้างสปอร์กับรากก่อนครับพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าโอกาสหน้าหรือว่าเดือนหน้าหรือช่วงฤดูไหนครับที่เฮาได้เห็ดมาครับพี่น้อง เฮาก็มาราดลงเรื่อยๆเด้อพี่น้องก็คือเพิ่มความ แน่นอนให้กับต้นไม้เฮาว่า มันสิออกเห็ดแน่นอนนะพี่น้องนี่ครับนี่ครับ ซุมื้อนี้ผมก็สิบ่ปลูกครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ ผมก็สิอ่า รอฤดูฝนหน้าครับปีหน้าผมก็สิลงปลูกครับพี่น้องนี่ครับเพราะว่า คันลงตอนนี้นะครับโอกาสที่เห็ดสิมันสิติดกับรากต้นไม้นี่ครับมันก็สิบ่บ่สูงครับพี่น้องมันอาจสิได้ผลก็ได้ครับแต่ว่า เพื่อความแน่นอนครับพี่น้องใจเย็นๆครับก็สิรอปีหน้าครับพี่น้องนี่ครับ ต้นยางนาครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวผมสิไปให้เบิ่งต้นยางนาที่ผมปลูกได้ประมาณปีนึงพี่น้องอยู่สวนข้างๆบ้านนี่ครับ นี่ครับต้นยางนาที่ผมปลูกได้ประมาณปีกว่าๆแล้วพี่น้องเห็นไหมครับนี่ครับนี่ ก็สูงท่วมหัวแล้วครับนี่ครับนี่ครับ ความสูงเกือบเกือบเกือบสองเมตรแล้วครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่นี่ครับ เบิ่งครับนี่ครับก็ ยางนาส่วนนี้ครับผมก็ลงเชื้อเห็ดพี่น้องแต่ว่าผมลงวิธีบอกว่าอ่าเอาเอาจอบนี่ครับอ่าขุดรอบๆอ่าต้นมันนี่ครับพี่น้องแล้วก็เอาเสื้อเห็ดมาลาดลงครับพี่น้องนี่ครับ ก็ สิเบิ่งพี่น้องผมว่าสิเห็ดเกิดบ่ครับพี่น้องคิดว่าแต่ว่าวิธีที่ผมว่ามั่นใจสุดก็คือ เอาเชื้อเห็ดนะครับลาดลงกับ ถุงยางนาเลยครับแล้วก็จะฝ่าปลูกพี่น้อง รอให้ปีหน้าค่อยปลูกนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ต้นยางนามื้อนี้ครับนี่ ผมก็ลงเชื้อเห็ดด้วยกันครับพี่น้องเนี่ยว่าลงแบบอีกอีกวิธีนึงครับก็คือขุดหลุมนี่ครับขุดสุมรอบๆรอบๆต้นมันนี่ครับต้นยางนานี่ครับแล้วก็เอาเห็ดมาลาดครับเอาเชื้อเห็ด ที่ผสมใส่น้ำครับมาลาดแล้วก็เอา ปุ๋ยคอกครับมาโรยรอบๆน้ำครับพี่น้องแล้วก็เอาดินฝังครับพี่น้องนี่ครับเห็นเบิ่งครับ มีอยู่ประมาณสิบต้นครับอยู่นี่ครับนี่ครับ คันเห็ดออกหรือว่ามันได้ผลครับผมก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ครับ ก็เฮ็ดได้สองวิธีนะครับพี่น้อง สำหรับการลงเห็ดเชื้อเห็ดครับเห็ดละโงกใส่ต้นยางนาครับก็คือวิธีหนึ่งก็คือ นี่ครับเฮาก็ขุดรอบๆนี่ครับ ขุดรอบๆโคนต้นมันนี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับแล้วก็ เอ่อเอาน้ำเชื้อยางเห็ดเห็ดยางนาพี่น้องที่เฮา ผสมกับน้ำครับมาราดลงเลยครับนี่ครับอีกที่หนึ่งครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ ซื้อกายางนามาลงพี่น้องมาไว้ครับ แล้วก็ เอาเสื้อเห็ดไป เทใส่ถุงเลยครับย้อนใส่ถุงเลยครับก็จะฝากปลูกพี่น้องรอบปีหน้าไว้ปลูกครับนี่ครับสองวิธีครับพี่น้อง แถวบ้านยางนาก็ต้นละสิบบาทพี่น้องบ่แพงครับหรือว่าผู้ใดมีต้นยางนาแถวบ้านอยู่น้ำห้วยน้ำหองครับพี่น้อง ก็เอามาเพาะใส่ถุงปลูกเลยครับบ่ยากครับนี่ครับ นี่ก็ยางนาพี่น้องปลูกได้ประมาณเกือบเกือบอ่าเกือบปีแล้วครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับกะยางนาครับที่ผมปลูกไว้ครับ อันนี้ก็ต้นหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับอายุประมาณเกือบปีแล้วครับพี่น้องนี่ครับต้นยางนากันครับนี่ครับนี่ก็ลงเชื้อเห็ดกันพี่น้องนี่ครับนี่ครับ นี่ครับลงเชื้อเห็ดลาดรอบๆลำต้นโคนต้นมันเลยครับพี่น้องนี่ครับ นี่ก็ต้นหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับนี่ ต้นยางนา นี่ต้นหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับอีกต้นหนึ่งครับเอาพี่น้อง เห็ดเกิดอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเห็ดหยังครับนี่ครับให้เบิ่งครับ นี่ครับ พี่น้อง แต่ว่ามันน่าจะเป็นเห็ดกินได้ครับนี่ครับนี่ครับนี่เห็ดนี่ครับนี่ ก็เริ่มเกิดเลยพี่น้องนี่ครับรอบๆต้นยางนาที่ผมปลูกนะครับพี่น้องนี่ครับนี่ เชื้อเห็ดครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปมื้อนี้ครับมีของแถมพี่น้องให้เบิ่งครับพี่น้องอยู่ข้างบ้านนี่ครับพี่น้อง มีเห็ดปวกครับพี่น้องเห็ดปวกหรือว่าเห็ด อ่าเห็ดโคนครับพี่น้องเกิดแล้วครับมาให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้บ่ได้ลงลงเชื้อเห็ดนะพี่น้องแต่ว่ามันสิมีเป็นสายของปวกครับพี่น้องของปวกครับ ที่มันเดินสายอยู่แล้วนี่พี่น้องนี่ปวกนี่ครับปวก ให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ครับนี่ งามเลยครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ เห็ดโคนใหญ่ครับพี่น้องนี่เห็ดปวกยักษ์ครับพี่น้องเห็ดปวกตาบปันผมเห็ดปวกตาบครับ นี่ครับพี่น้องมึงดูครับนี่ ขาใหญ่ขางามเลยครับพี่น้องนี่ครับนี่ นี่ครับนี่มึงดูครับอีกดอกหนึงครับพี่น้องนี่ครับนี่มึงดูครับ เกิดอยู่ข้างบ้านแล้วพี่น้องนี่ครับไม่ได้อยู่ไกลเลยครับนี่ครับนี่ครับ ครับ โอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่ได้เอ่อบ่หยังโดนครับพี่น้องก็มาให้เบิ่งคร่าวๆง่ายๆรายละเอียดครับพี่น้องการเฮ็ดเชื้อเห็ด อ่าลงเชื้อเห็ดละโงกครับกับต้นยางนาครับต้นจิกต้นฮังอะไรด้วยพี่น้องนี่ครับนี่ครับก็คือ เฮาซื้อต้นมากามาครับพี่น้องนี่ครับแล้วก็เฮาเอาเห็ดที่เฮาเก็บมาได้หรือว่าเฮาไปซื้อตลาดครับ ก็กิโลละร้อยหรือว่าเป็นแบบเห็ดเน่าๆของเพิ่นฟรีๆเลยครับพี่น้องนี่ครับมาขยำใส่น้ำครับ แล้วก็ราดใส่ถุงเลยพี่น้องนี่ครับราดเลยครับนี่ครับนี่ครับ ก็ คันดีนะพี่น้องก็ หาราดอีก จากอีกเทื่อสองเทื่อพี่น้องคันเห็ดออกคันมีเห็ดหลายก็เอามาราดซ้ำอีกครับแล้วก็ เดือนหน้าปีหน้าพี่น้องปีหน้าประมาณเดือนเมษาพฤษภาฝนเริ่มเอ่อฤดูแรกพี่น้องก็เอาเอาต้นไม้มาเนี่ยไปลงเลยครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ ก็วิธีนี้ครับพี่น้องสิดีก็การเอ่อไปขุดรอบๆโคนมันแล้วก็เอาเห็ดไปราดครับพี่น้องเพราะว่ายังยังเสียครับเชื้อเห็ดมันสิลงไปกับต้นยางนาเลยครับพี่น้องนี่ครับ อยู่กับหากตลอดเลยครับ โอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปวันนี้ก็สิก็จบเพียงแค่นี้นะครับคันชอบคันถูกใจนะพี่น้องเนาะก็ยื่นนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปหน้าสิไปเห็นหยังเที่ยวหยังก็อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ